สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้นะครับผมนัทโยก็จะมารีวิว iPad mini นะครับผมแท็บเล็ตตัวเล็กของทาง Apple นะครับตัวใหม่ล่าสุด นี่ก็เป็นหน้าตากล่องแพ็กเกจนะครับ ขนาดเล็กพอดีมือนะครับ โดยตัวที่เราได้มารีวิวนะครับ จะเป็นรุ่น สิบหกกิกนะครับผมแล้วก็ Wi-Fi สีดำนี่โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกล่องกันเลยนะฮะจริงๆเราก็เคยแกะไปแล้วรอบนึงแหละฮะ อันนี้ถ้าเราเปิดฝากล่องมาก็จะเจอเจ้า iPad mini วางอยู่เลยนะครับ เต็มกล่อง ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากในกล่องแพ็กเกจนะ พอเปิดออกมาก็จะมีของข้างในนะครับ อันนี้ดูตัวเครื่องก่อนนะ พอขนาดก็ถือมือเดียวได้นะครับ สบายๆ เดี๋ยวเราดูที่ข้างในกล่องว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากนี้เป็นคู่มือนะครับผม ก็ข้างในก็จะมีเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ คู่มือการใช้งานมีสามภาษาเลย แล้วก็มีสติกเกอร์ไว้ให้แปะรถด้วยนะ โอเค ต่อมาก็ดูนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ไว้สำหรับชาร์จไฟนะครับ ห้าโวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสายเชื่อมต่อนะครับ ไว้เชื่อมต่อข้อมูลนะครับ เป็นสาย Lightning แบบใหม่นี่เองหัวเล็กๆ อันนี้นะฮะ แกะออกมา นี่ครับหัว Lightning ก็คือสามารถเสียบได้ทั้งสองด้านนะ ไม่ต้องกังวล โอเค เดี๋ยวเราก็ไม่มีอะไรนะครับ ในกล่องจะไม่มีพวกหูฟังอะไรมาให้ ครับ มาดูที่รายละเอียดเจ้าตัว iPad mini กันบ้างนะครับผม โดยเจ้าตัวนี้สเปคคร่าวๆนะครับ ก็คือจะสเปคเดียวกับ iPad สอง เลยนะฮะ ก็คือจะเป็นชิปประมวลผล เอ ห้า นะครับ แรม ห้าหนึ่งสอง เท่านั้น หน้าหน้าจอก็ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณกับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่ว่าขนาดหน้าจอของเจ้ามินิมันก็เล็กลงตามชื่อนะฮะ อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว ทำให้เม็ดพิกเซลต่อตารางนิ้วมันคมชัดมากขึ้น ก็คือชัดกว่า iPad สอง แต่ว่าไม่เท่า New iPad หรือ iPad สี่ นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องก่อนนะครับ เริ่มจากกล้องหน้าตรงนี้นะครับ จะมาพร้อมกับความละเอียด หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือสามารถรองรับการ FaceTime แบบ เอช ดี ได้นะฮะ ส่วนด้านล่างนี้ก็เป็นปุ่ม Home นะครับ เอกลักษณ์ของทาง Apple มีทุกรุ่นนะ ตั้งแต่ iPod Touch iPhone โอเคครับ ตรงนี้ก็ที่ด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ โดยเราสามารถตั้งค่าได้ว่าปรับให้มันเป็นมิวนะครับ ไม่มีเสียง หรือว่าปรับไม่ให้หน้าจอมันหมุนพลิกไปพลิกมานะครับ ถัดมาครับที่ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง หรือว่าปุ่ม sleep อะไรเงี้ยครับ ไว้เปิดเครื่องขึ้นมาเรียกใช้งาน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูไมโครโฟนนะฮะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ ฝั่งนี้ก็เรียบๆไม่มีอะไรนะฮะ ด้านล่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสาย Lightning นะครับ ก็สายเชื่อมต่อหรือสายชาร์จต่างๆนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นลำโพงคู่นะครับ แบบสเตอริโอ ถัดมานะครับ ดูที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ Apple ฝาหลังนี้ก็เป็นอลูมิเนียมชุบสีนะครับ โดยชุบเป็นสีดำนั่นเอง ออกแนว Metal Black นะฮะ กล้องหลังนะครับ มาพร้อมกับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะฮะ iSight Camera ถ่ายรูปได้สวยงามทีเดียวนะ แต่ว่าไม่มีแฟลชมา ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปด กรัม ในรุ่น Wi-Fi นะ ถ้าเป็นรุ่น สามจี จะหนักเพิ่มมาอีก สี่ กรัม ก็เป็น สามร้อยสิบสอง กรัม ความบางตัวเครื่องก็ถือว่าบางมากๆ เพียง เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นนะ ทำให้เราสามารถถือใช้งานมือเดียวได้แบบสบายๆเลย เนี่ย ด้วยวัสดุอย่างนี้เราจะเห็นไหมครับว่ารอยนิ้วมือผมจะติดเต็มไปหมดเลย นะฮะ ดูสวยก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นรอยนิ้วมือก็ดูแบบ กังนะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวลองเช็ดหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูที่ด้านการใช้งานทั่วไปนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกับ iPad สอง เท่าไหร่นะ เนี่ยครับ ก็เหมือน iPad ขนาดใหญ่ย่อส่วนลงมา เพราะว่าหน้าจออัตราส่วนมันก็เท่าเดิมคือ สี่ต่อสาม นะครับ มันก็สามารถรันพวกแอปพลิเคชันต่างๆได้หมดเลย เรื่องความเร็วความไหลลื่นก็ ก็ทำได้ดีอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็น iOS จริงแอปพื้นฐานที่มีมาให้ก็มีไม่มากนะครับ ก็มีพวกเดิมๆที่เราเคยเห็นกัน พวก Photo Booth Contact นะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้มันมาพร้อมกับ Siri ด้วยนะครับ เราสามารถเรียก Siri ขึ้นมาใช้งานได้ นี่ฮะ แต่ iPad สอง ทำไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบ นี่ก็ ความ ความไหลลื่นนะ เราจะลองเล่นอะไรก่อนดี ใน setting นะครับ ตั้งค่าต่างๆ นี่ครับใช้ gesture ได้ ในเรื่องความคมชัดนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าจะให้เทียบกับ iPad สอง ก็คือเจ้าตัวนี้มันชัดกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเทียบกับ New iPad หรือ iPad Retina Display นะครับ มันก็สู้ไม่ได้ แต่ว่าที่สู้ไม่ได้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการอ่านเว็บ การอ่าน การดูเมนูอะไรพวกนี้ครับผม ตัวอักษรอันนี้มันจะแตกๆกว่าหน่อย แต่ว่าถ้าเรา ใช้งานทั่วไปดูหนังเล่นเกมอะไรมันก็แทบไม่เห็นความแตกต่างเลยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเว็บไซต์ดูดีกว่า นี่ครับ ขนาด แบบนี้นะครับ อ่านมือเดียวกำลังถือมือเดียวสบายๆเลยฮะ นี่ครับ การซูมเข้าซูมออกนะครับ ไหลเลื่อนดี นี่ครับ ปึ๊บ ถัดมาก็ เรื่องกล้อง เรื่องกล้องนี่คุณภาพของกล้องผมเท่าที่ลองก็คือมันก็เทียบเท่ากับ New iPad เลยนะครับ กล้องหลัง ถ่ายออกมาได้สวยมากๆ สวยใช้ได้เลยแหละครับ ในระดับของกล้องที่ทำได้ แล้วก็ชัตเตอร์ก็ค่อนข้างไวด้วย เดี๋ยวเราลอง ถ่ายให้ดูนะ โอเค ยังไงเรื่องพวก ภาพจากกล้องหรือวิดีโอเดี๋ยวผมถ่ายไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราลงให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ จุดเด่นของเจ้า New iPad นะครับ เท่าที่ผมลองก็จะเหมาะกับการใช้งานมือเดียว การพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะฮะ เฉพาะโดยเฉพาะเรื่องการอ่านหนังสือนะฮะ อีบุ๊ก นี้เราสามารถโหลดการ์ตูนโหลดหนังสืออะไรมาอ่านได้เลย อันนี้ผมโหลดการ์ตูนมาใส่นะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าเราจะอ่านเป็นหนังสือ นี่ฮะ ขนาดมันกำลังพอดีมือนะ ตัวหนังสือก็ถือว่าชัดใช้ได้ ไม่น่าเกลียดเลย เรื่องกราฟิกความเร็วในการเล่นเกมก็ ผมก็พูดไม่ถูกว่ามันต่างกันตรงไหน เพราะที่ผมเล่นมันก็ไม่ช้าเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะลองเล่น Shadowgun ดูให้ดูฮะ ลองเปิดเสียง นี่ครับ เราจะลองเล่นให้ดู นี่ครับ อันนี้เป็นเกมออนไลน์นะฮะ เรียบร้อยครับ ตายฮะ ก็ถือว่าเล่นได้ไหลลื่นนะ จะลองเกมอื่นบ้าง การโหลดแอปอาจจะแบบช้ากว่าพวก New iPad หน่อยฮะ แต่ก็ไม่น่าเกลียดเลย และอีกอย่างการเล่นเกมบน แท็บเล็ตหน้าจอขนาดนี้ก็ถือว่ากำลังสะดวกสบายเลยฮะ ถนัดมือมากเล่นแล้วก็ไม่เมื่อยด้วย อันนี้เกม Dragon Slayer นะ เกมนี้จะคล้ายๆกับ Infinity Blade คือหลบๆแล้วหาจังหวะ นี่ครับโจมตี เนี่ยครับ โอเคครับ นะครับ ก็เล่นได้ไหลลื่นดีไม่มีปัญหานะ ต่อมาก็เดี๋ยวจะลองเล่นเพลง เอ้ย เอาเป็นมิวสิกวิดีโอดูดีกว่าครับ เทสลำโพงแบบสเตอริโอไปด้วยนะ อันนี้เล่นที่ไฟล์ความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็ต่อเนื่องดีนะ
모두 하나같이 다 똑같이 날 보고 Hey girl.
เนี่ยครับ แต่เรื่องเสียงถึงจะเป็นสเตอริโอนะครับ แต่เท่าที่ผมลอง test กับ New iPad ของผมดูก็ไม่ค่อยต่างกันมาก พอๆกัน ไม่ได้ดังกว่าเลยนะ แต่ว่า New iPad ดีกว่าด้วยซ้ำบางที อันนี้ก็แล้วแต่หูของเพื่อนๆด้วยนะฮะ นะครับ โดยรวมๆแอปอื่นๆก็โหลดมาเพิ่มได้จาก App Store นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องระบบปฏิบัติการ เจ้าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ iOS หก นะครับ โอเค โดยรวมๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ เพราะเรื่องสเปคนี่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ มันเท่ากับ iPad สอง ทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่ามันเพิ่ม Siri เข้ามา แต่เรื่องประสบการณ์การใช้งานนะครับ ในการใช้งานมือเดียว เรื่องน้ำหนัก เรื่องการพกพาอย่างเงี้ย เจ้า iPad mini ทำได้ดีกว่ามากๆ นะ โอเคครับ ไว้ยังไงคราวหน้าเราจะมีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกก็รอติดตามได้ที่ SiamTab ดอท คอม นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ